ลัพธ์หลังการทำโปรแกรม Volume Lift ครึ่งหน้ากันนะคะจะเห็นว่ารูป before เนี่ยหน้าก็จะค่อนข้าง symmetry กันอยู่แล้วเนาะ โดยรวมก็คือจะดู loss พอๆกันนะคะ แต่ว่าหลังทำโปรแกรม Volume Lift ไปหนึ่งฝั่งก็คือด้านขวาจะเห็นความ lift up ของหน้าด้านขวาขึ้นชัดเจน เปรียบเทียบกับด้านซ้าย จุดแรกเลยก็คือตรงขมับนะคะ หมอฉีดลงไปในชั้นลึกนะคะ ก็คือ on bone เลย ตรงนี้เนี่ยหมอใช้ฟิลเลอร์ที่มีvolume ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างแข็งนะคะ เพื่อที่จะพอปขมับแล้วก็พอปตรงโกรกตาของคนไข้ขึ้นมาได้นะคะ ใต้ตากับกระดูกหน้าแก้มที่ทรุดไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยหมอใช้ตัวฟิลเลอร์ที่เนื้อค่อนข้างบางลงมาหน่อยเนาะ เพราะว่าผิวของคุณขวัญบริเวณนี้ค่อนข้างบางมากแล้วนะคะ แต่ก็จะเห็นว่าหลังทำเนี่ยใต้ตาเรียบเนียนขึ้นนะคะ บริเวณกระดูกที่ทรุดหน้าแก้มดูยกตัวขึ้น ตรงร่องแก้มกับร่องน้ำหมากนะคะ จุดนี้หมอเติมในชั้น subcutaneous นะคะ แล้วก็ตื้นขึ้นมาถึงชั้น deep dermis เลยนะคะ ร่องหายไปได้ความเติมเต็ม แล้วก็เวลายิ้มเนี่ยดูหน้าเด็กนะคะ เปรียบเทียบผลทั้งสองฝั่งนะคะ อีกจุดหนึ่งสุดท้ายที่หมอเติมไปครึ่งหนึ่งนะคะ บริเวณริมฝีปากค่ะ เติมไปในบริเวณ body นะคะ เพื่อให้ได้ความชุ่มชื่นของริมฝีปาก แล้วก็ได้volume ขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ดูแบบบวมหรือเจิ่มาก บริเวณที่หมอใช้โปรแกรม Volume Lift เนี่ยก็จะเห็นว่ามีความ lift up ของหน้าด้านขวาขึ้นมาชัดเจนนะคะ ผิวดูเรียบเนียนขึ้น ดูสดชื่นขึ้นเมื่อเทียบกับด้านซ้ายนะคะ